สวัสดีละกาทักทายครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบหลักกระทั่งเพจครับกระผมใจหนุ่มต้นคนบอกโคตรจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ยามบ่ายนะครับพี่น้อง สิบสี่นาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาทีโดยประมาณของวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวเที่ยงฝนตกค่ำ น้ำไหลเลยพี่น้องน้ำไหลตาดตาด จานเปา ยืนลมครับ <laughs> โอ้ตายพุ่นหอดป้าเขาครับงานนี้ เดือดห่อนป้าเขาเลย เละมากนะครับเวียนสิติดลมอยู่นี่ ดากเปื้อนเบิดล่ะ <laughs> เอากับเจ้าซานี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ Super เอ ซี อี ครับ คันนี้รถเสียวัดนะครับเหตุงานอยู่น้ำกันเละเป็นเละฝนตกค่ำ คันพุ่น รถผมนะครับ จานแหลงบอยู่มื่อนี้ขออนุญาตล่ามือหนึ่ง ป้าพอไปหาหมอครับ ได้จานแบตมาขับแทน อันนี้เละมาก เอารถขึ้นนะครับสงสัยจะเอารถขึ้นแล้วนี่จานเป่า ขึ้นบนท่านใดครับ หาทางขึ้นก่อน เราขึ้นทางไหนบุ ฝนก็ดีดีพี่น้อง ดีให้ดีขาดครับ จากเศษแนวใด โอ้ เสร็จยังสิขึ้นบ่ สิขึ้นบ่ ขึ้นบ่ได้บ่
ว่าได้เลยอะ
โอ้หันนี่ <laughs> อาจารย์ปอว่าเกือบขึ้นบ่ได้ครับ เละแห้งเลย ไม่อยังนี่นี่หลายเติบนะครับว่าลงมายืน นี่ไม่อยังนี่นี่หลายเติบ อันนี้เป็นบล็อกคอนเวิร์ต
ไม่หาต้น
ฮะ
มัดไม่หาต้น
เบิดใหม่หาต้นแล้ว <laughs>
ก็มาไม่พูดน้ำนี้
ตกแห้งด้วยมันเนาะ
โอเค ก็ยังพูดโดดไปตรงนี้แหละ เศร้าในน้ำตรงนี้เลย
โอ้ น้ำไหลแป๊บเดียวครับ
ว่าเดี๋ยวรถขึ้นไป
มองนี่คือจะบ่ท่าน บ่ได้ดอกสิเละบ่ ฮะ
ว่าได้หรอก เป็นว่าได้หรอก ว่าว่านี่มันจะไม่หวยว่าได้ดีนะ
อืม
ฝนตกมาใส่บัตร
ครับ ฟังทางบุญสุดพอดี
แค่ขายมันแก่ย่างเดียวถามฟังเด็กเป็นไม่เห็นไหม
เอาไม้เข้าขึ้นมาไหวแล้ว เอาไม้เข้าขึ้นมาไหวปะ
ยังนี่นะ ตัดไปอยู่หมอง ก่อนก็แล้ว ไม่ถึงว่าไว้ก่อนแล้ว
เอาคือเอาเอาใหม่เขาขึ้นไว้ก่อนเถื่อน้ำมามันจะไปน้ำเขา โอ้พี่น้องเฮ็ดงานหน้าฝนครับ ยากเนี่ยธรรมดา อ่ะต้องทำใจครับ อาจารย์ปอบอกว่าหาต้นอยู่นี่ อย่างหน่อยก็ต้องเก็บไม้เขาขึ้นมาไว้นะครับ คันน้ำมาแห้ง ก็ยังจะมีไม้ไว้แต่ยืนต่อ <laughs> เออ จักไม้ยังเป็นไม้ยังครับ โอ้ เละ เละหลายครับ เออเออทั้งปุ่น ระวังสายไฟเด้อปุ่นสายไฟตีงอยู่แบบนี้ขาดของเขาซะ <laughs> เกือบไม่ขึ้นเมื่อไรวะคันนี้วะสัน เกือบมันติดลมครับจานเป่า โอ้ อาจจะ ถือปลาเขาเนี่ยจังหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าเขตห้วยก็ อยู่ในป่าเขาพี่ละ เขตห้วยนะครับเขตคลองสาธารณะ ก็เพิ่นกระเส้นให้เบิดแล้วล่ะนะครับสำหรับเจ้าของแปลงเจ้าของหน้า เส้นอนุญาตให้เบิดแล้วนะครับต้องขอโทษขออภัย โอ้ เอาตามจริงคนละคนก็ถามว่าเขาก็บ่เฮ็ดหนาแล้งครับ <laughs> อันนี้ผมก็ตอบบ่ได้ครับพี่น้องงบเข้ามาหนาฝนเนาะ คลองสำนีกันมาหนาแล้งนี่โอ้ยครับพี่น้อง งามแห้ง จะบอกว่าใส่เวลา บ่เกินสิบมือดอกคิดว่านะครับกิโลหนึ่ง ขันไม่หนาแรงดินะครับ ขันไม่หนาแรงเฮ็ดง่ายนะครับนี่เฮาป่าไป อาทิตย์กว่าแล้ว <laughs> กำลังพบในเครื่องเดียวครับ เก้ามือสิบมือเลยกำลังได้เครื่องเดียว ธรรมดานี่เก้ามือสิบมือมันต้องเลี้ยวนะครับแต่ไม่นาหนาแรงธรรมดา นี่เฮาบ่เลี้ยวเนื่องจากว่าฝนมันตก ฝนห่ำครับ เอ้ย เละเสียดี โอ้พี่น้องเลย ตกแค่ บ่ถึงชั่วโมงครับน้ำไหล ปุ่นน้ำไหลแบบแห้ง เมื่อเช้านี่ว่ามีน้ำครับ เละเสียเหลือเกิน อ่าประกาศหาผู้ใดมาปักตะไคร่ให้แน่นะครับ ย่ายฝนตกหลาย <laughs> ย่ายฝนตกหลาย โอ้ เสียวมองได้ก็บ่ได้วะนี่ไม่เด้อไม่เด้อ ไม่ขึ้นแท็กเจ้าของกัน เกือบมันขึ้นบ่ได้ว่าหันนี่ว่าซั่น โอ้ จอดใส่นอ จอดนี่วะ คงต้องจอดไว้ก่อนครับวันนี้ถ้าให้แดดออกอีกก่อน มังๆนะครับตอนนี้เอา โค่นขึ้นก็คือสิเอาเอาขี้ตมขึ้นก็ คงสิว่างเป็นขั้นเป็นคู่บ่ได้ดอก ฝนก็แห้งเอาซะเหลือเกิน ขาดไม่ว่าได้ครับขาดไม่ขาดใจรถ โอ้ถ้าผมก็ตัดไปอีกอยู่ ดากเปื้อนเบิดจานเป่า <laughs> เอ้ย เอานะครับพี่น้องมีงานมีการอย่าลืมเด้อนะครับอย่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเอิ่นใส่เอิ่นหาทีมงานเนี่ยนะครับทีมงานเฮา อย่าลืมเอิ่นใส่เอิ่นหานะครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยากขุดสาถมทีอยากขุดโคกหนองนาอยากตีปลาม่างปลา ขุดหอยขุดหองก้องใส่ไก่ครับเอิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับราคามาตรฐานราคาเป็นกันเองครับสำหรับทีมงานเฮานะครับหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับกระผมใจนุ่มพทร พร้อมบริการพี่บริการน้องนะครับพร้อมบริการพี่บริการน้องเบอร์สมองสุบอลนะครับโทรหาใจนพทรได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ หรือพี่น้องจะคุยทางไลน์นะครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับสามารถ add add มาได้เลย add มาได้เลยนะครับ โอ้ ยืนตากฝนด้วยนี่นะครับฝนกระลิ่นตอนนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายนะครับ <laughs> ฝน ฝนกระลิ่นนะครับเอาว่ากันไป จานแบตสิจอดใส่นอ พูดทั้งทึ่ง เหตุงานหนาฝนต้องทำใจในจังน้อยนะครับพี่น้อง ในจังน้อยหลายเติบพุ่นละอืม เหตุจังไดนะครับ ของฝนมันตก จอดไว้ตั้งหันสิบ่ขวางทางเขาบ่ โอ้ย จานเปาเอาไม้ไว้ ก่อนสิจอดครับพี่น้อง หาหมองเก็บรถก่อนแค่เอาไว้ บนถนนบนหนทาง ก็สิกีดขวางทางจราจรครับ ก็ คงต้อง เอาลงไปไว้ข้างล่างน้ำกันนะครับทั้งสองคัน น้ำอาจารย์เป่าละ ระวังสายไฟเท่านั้นล่ะ โอ้ กำลังเห็ดกันมวนๆครับกำลังเห็ดมวนๆเห็ดงามๆ กำลังเห็ดได้ดีเลย ฝนผัด มาก่อน กำลังเริ่มเฮ็ดได้ สองมือนะครับ กำลังได้สองมือ เบิ่งจานแบนสิลงนี่ <laughs> อาจจะ สูงเติบนะครับ สูงเติบ อ๋อเบิ่งการลงกัน ลมบ่ลมบ่ลมหรอก ไปได้อยู่ เบิ่งการลงกัน เอา ไปลูกว่า ไปแล้ว <laughs> พอละหาหมองจอดน้ำกันพอละ หาขอนแบ่งกันได้เด้อ อันละเอาไปเอาไปยืนไว้ ฝนก็ได้พี่น้อง เมื่อย เมื่อยน้ำฝน แต่ไหนยังตกดีเนี่ย มันก็ตกดีเกินนะครับ ก็คือว่าแล้วเนาะฤดูกาลเพิ่นนะครับพี่น้อง <laughs> จักเดียจังไหน ฤดูฝนครับเอา เหตุงานนานี่ก็ต้องทำใจในจังหน่อย คลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่าพาพี่น้องก็เบิ่งหน้างานหลังจากฝนตกใส่นะครับเละตุ่มเปะครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับโชคดีมีชัยมีเงินใส่หลายครับพี่น้องครับ ใจหนุ่มท่อนขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ